Yakyaika เก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ หลังจากที่เรารอมา ชั่วโมง <laughs> ก็รอรถนะคะ เพราะว่าอยู่ฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งตรงข้ามกันเลยแต่ว่าด้วยความที่มามาฝั่งนี้ข้ามกันซอยเดียว ทีนี้ในการยูเทิร์นกลับ ใช้เวลาอยู่ เพราะว่าต้องไปยูเทิร์นไกลนะคะยูเทิร์นกลับไปในที่แปลง ยูเทิร์นไปไกลแล้วก็ยูเทิร์นกลับมา ทีนี้แต่ตอนออกมาเนี่ยซอยเดียวเอง ซอยเดียว น้าคนขับแกบอกต้องลงไปบอกเอง พี่คนนี้ อ่าพี่คนที่กระเป๋าเสื้อฟ้าตะกี้นะของฟารี อ่าน้าคนขับหกล้อบิดทีนึงละจะเทตรงนี้เลยเทข้างหน้าเลย จะให้บิดว่าโบกโบกโบกให้แกไม่รู้เรื่อง ไม่ใช่ไม่ใช่คนขับรถเรานะโบกให้หกล้อไม่รู้เรื่อง จะเทตรงหน้า ข้างๆจะได้ไปเลย ตะกี้ก็นานนิดนึงนะคะด้วยความที่ เอ่อ แมคโครขวางทางด้วยเพราะว่าทางมันเป็นร่องรอยของการขุดหัวตอพอขุดหัวตอทีนี้มันเป็นหลุมอ่ารถบรรทุกทุกหนักมาแล้วมันจะแหนบหักแหละ อันตรายเขาก็เลยขุดไปทำทางให้หน่อยแล้วก็ทำไอ้นั่นหน่อยก็เลยใช้เวลานิดนึงแต่ว่านี่ไปชั่วโมงหนึ่งพอดีเลยกลับมาทั้งที่คนละซอยซอยต่อกันนิดเดียว ติดกันเลยนู้นแปลงอยู่ตรงนู้น ตรงข้ามคลองเข้าไปนั่นแหละค่ะ แค่นั้นเอง แต่ด้วยความที่มันไม่มีทางไงต้องอ้อมมาแต่ตอนขากลับอะไรที่บอกเลยว่า ยูเทิร์นเยอะ ยูเทิร์นไกลไม่ใช่เยอะยูเทิร์นไกลต้องยูเทิร์นนู่นหน้าปั๊มแล้วหน้าปั๊มเสร็จ ต้องมายูเทิร์นนู่นตรงสะพานทางลอดเมืองใหม่ อีกไกลอยู่ยูเทิร์นกว่าจะถึงแปลง อ่าแต่ตอนมาใกล้ๆประมาณ สักโลนึงได้อ่ะเพราะต้องอ้อมโลนึงจริงๆถ้าไม่อ้อมก็เนี่ย ถ้ามีสะพานตรงนี้จบเลยอันนี้คือเขาจะทำสะพานนะคะ เขาจะทำสะพาน เขาจะทำสะพานแล้วก็ สะพานข้ามไปโน้นอันนี้ก็คือถมจากแนวนะคะแนวของ ดิน นี่ให้มัน อะไรอ่ะ ให้มันว่าไม่รู้จะกี่รถหมดจริงๆถ้าเกิดนี่มันมาไอ้เขาถมได้เกิดถมตั้งแต่ช่วงเช้า ก็น่าจะไอ้นี่กว่านี้นะ พรุ่งนี้น่าจะช่วงวันอะไรเงี้ยช่วงเช้าวันนี้ตั้งแต่เช้าแต่พี่ก็คิดผิดไปนิดนึงเอาไปถมตรงนู้นก่อนตรงนู้นก็คือใกล้ๆตรงนู้นจะใช้ เอ่อยังไงผสมใกล้ๆไว้พรุ่งนี้ก็ได้ไว้ใกล้ๆน่ะ แกคิดไอ้นั่นนิดนึง มาถมตรงนี้ทีหลัง พรุ่งนี้ก็ต้องตรงนี้แหละกว่าจะเต็มไม่รู้กี่รถ อันนี้หน้าดินล้วนๆเลยนะคะเนี่ยเพราะว่าเป็นดินดินของ ป่ายาง น้าคนขับบอกเริ่มงานใหม่ปีใหม่ถือว่างานสบายสบายรอรถนานไป โอเคเขา หาเสียงเลือกตั้งนายกอบต มาปุ๊บ รถก็เลยต้องรอนิดนึงรถเอ่อรถรถหกล้อ เพราะว่าทางมันแคบทางเข้าหมู่บ้านทางเข้าในนี้นะคะแคบอยู่ โอ้ยตายกว่าจะเป็น รอไปเถอะ มาถมตั้งแต่เช้าเนาะ นั่นนะคะจริงๆเขตเขาให้ถึงเสาแล้วน่ะน้ำมันพูดยาก มาส่องรถรุนแป๊บเดียว วิ่งไกลๆอย่างเงี้ยต้องรถตั้งห้าคัน ต่อสวย น้ำไหลแรงด้วย ดูพอมันหล่นลงไปมันเซาะน้ำลงไป เราก็หันตามรถ ต้องรอดูเวลาอีกทีหนึ่งว่าเขาใช้เวลาไปกลับกันกี่นาทีอะรถบรรทุกกันนะคะ ตะกี้คือรอบรอบที่แล้วชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่งจริงๆนะ ยาก กว่าจะเต็ม ดินไหลไปหมดอะ ถูกแล้วเออนั่นแหละนะมาฝั่งนี้แหละ ได้ลงไปเยอะ เอาละค่ะหลายนาทีละแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่ T-S เก้าศูนย์ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามนะคะขอบคุณคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะแต่ก็ผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะคะ ยักษ์ใหญ่ T-S เก้าศูนย์สวัสดีค่ะจริงๆมองแล้วหงุดหงิดนะเนี่ยอยากให้นัดขาด